สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hisense Thailand นะฮะ Official ทาง YouTube นั่นเองนะครับ วันนี้นะฮะผมนะครับก็มาอยู่กันที่ Flagship Store นะฮะของ Hisense นะครับที่ EMSPHERE นะฮะกับโชว์รูมของเรานั่นเองนะฮะ Inno Living EMSPHERE นะฮะซึ่งที่นี่นะครับบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้ไม่ได้มาเฉยๆครับเพราะเราเคยพาคุณมารีวิว สถานที่แห่งนี้ไปแล้วนะครับว่าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะฮะที่รวบรวมนะฮะสินค้าอัปเดตของ Hisense นะฮะไม่ว่าจะเป็นทีวีแอร์นะฮะเครื่องซักผ้าตู้เย็นเอาไว้แบบครบครันเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้ที่มานะฮะเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าล่าสุดครับ ความแรงกระแสนะฮะของเกมนี้กำลังมาแรงเลยนะฮะแล้วก็เราครับ Hisense นะฮะไม่พลาดนะฮะที่จะมารีวิวกับทีวีตัวใหม่ของเราล่าสุดเลยนะฮะเรากำลังพูดถึงเกม Black Myth Wukong นะฮะหรือว่าการผจญภัยนะฮะของซุนหงอคงนะครับในรูปแบบของปี 2024 ครับที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบเกมคอนโซลนะฮะซึ่งสามารถเล่นได้ผ่านทั้ง PC หรือว่าจะเป็นทั้ง ทางคอนโซลนะฮะ PS5 ก็สามารถเล่นได้ครับ ตอนนี้เรียกว่ากระแสมาแรงมากๆครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยนะฮะมีการ cast นะฮะแล้วก็พูดถึงกันอย่างมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของภาพที่ทำออกมาสวยงาม ภาพกราฟิกนะฮะเนื้อหาเกมนะฮะที่ทำออกมาได้อย่างดีมากๆเลย แต่ว่าความมันของมันเนี่ยนะฮะไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านั้นครับ ภาพสวยแล้วก็จริงครับ แล้วเรื่องราวการถ่ายทอดของภาพเลยฮะจะต้องใช้ทีวีแบบไหนถึงจะลงตัว แน่นอนครับเรามาถึง EMSPHERE แบบนี้นะฮะมากันที่โชว์รูม Hisense กันแบบนี้ เราก็ต้องมาเล่นเกม Black Myth Wukong นะฮะกับนี่เลยครับข้างหลังของผมนะฮะโอ้โหจอใหญ่มากเลย ล่าสุดของเรานะฮะกับ Mini LED U7N นะฮะ U7N นะฮะมาพร้อมกับจอสุดบิ๊กนะฮะเป็น ULED นะฮะที่ใหญ่สะใจแน่นอนสำหรับคอเกม หรือคอภาพยนตร์นะฮะที่จะทำให้คุณฟินอย่างแน่นอน ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลองมาดูกันนะฮะว่าเฮ้ยเล่นเกม Black Myth Wukong กับทีวี U7N จะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก่อนอื่นเลยพูดถึงเรื่องของสเปคกันก่อนนะฮะสเปคของตัว U7N เนี่ยนะฮะเป็นเรียกว่าเป็นน้องๆรองท็อปเลยนะฮะของทีวีในปีนี้นะฮะตัวนี้มาพร้อมกับสเปคใหม่อัปเดตสุดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Mini LED Pro นะฮะชิปประมวลผล High View Engine Pro นะฮะ Full Array Local Dimming Dolby Vision Atmos ก็มาครบจัดเต็ม แต่ว่าสิ่งที่สังเกตให้ชัดนะครับคือเรื่องของ Mini LED Pro นะฮะเป็นการจัดเรียงนะฮะเรื่องของการแสดงสีแสงนะฮะของภาพเนี่ยให้คมชัดนั่นเองนะครับแล้วก็ประมวลผลนะฮะด้วยชิป High View Engine Pro ด้วยนะฮะที่อัปเกรดมาเป็น Pro เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของมันค่อนข้างที่จะเต็มคุณภาพสมบูรณ์แบบจริงๆครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันซิว่าเกม Black Myth Wukong นะฮะกับ U7N ของเราซึ่งได้มีการประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าเป็น Official TV นะฮะ Global Partner นะฮะของเกมนี้ด้วยนะสำหรับทีวี U7N ของเรา วันนี้เดี๋ยวลองมาดูภาพกันหน่อยซิว่าเราลองมาเล่นกันเลย นะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับ เจ้าทีวี 100 นิ้วตัวนี้ครับ นี่ก็จะให้เห็นนะฮะว่าเราเปิดเป็น Graphic Mode เป็น Performance Mode เลยนะฮะ Image Calibration ต่างๆนะฮะ Motion Blur Strong ทุกอย่างนะฮะ จัดเต็มนะครับ เพื่อ ให้คุณได้เห็นเลยนะฮะว่า U7N ของเราจัดเต็มเรื่องของภาพได้ดีจริงๆนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เริ่มเกมให้ดูบรรยากาศในเกมก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราซูมดูซิบรรยากาศโดยรอบ นี่เราเล่นกันที่จอ 100 นิ้วนะฮะ ตั้งกันแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยว ไปทางไหนแล้วล่ะ ไปทางนี้ต่อนะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน เมื่อกี้เราเห็นฉากต่อสู้กันไปบ้างแล้วนะฮะ กระโดดครับ เฮ้ย มา เป็นไงฮะ โอเคเลยไม่มีสะดุดนะฮะ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกกันไปครับว่า U7N นะฮะ มาพร้อมกับ game Mode Pro ด้วยนะฮะ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ฮะ เพราะฉะนั้นการเล่นเกม ฟินอย่างแน่นอนนะ อาจจะต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เล่นหมดนะฮะ แต่ว่าแค่ให้เห็นภาพโดยรวมว่าเฮ้ย เป็นยังไง นี่อันนี้เราจะเห็น cutscene ชัดมากขึ้นแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าจอ100นิ้วเนี่ย คุ้มค่าจริงๆนะฮะเหมาะเลยนะฮะสำหรับการที่เราจะมาเล่นเกมดูหนังอะไรเงี้ยแล้วก็บอกได้เลยว่าถ้าคุณก็เห็นภาพอยู่แล้วนะฮะว่าภาพมันสวยจริงๆครับ ต้องบอกเลยว่าภาพไม่มีกระตุกแน่นอนครับแล้วก็ เล่นมันครับสนุก เกมนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการเดินหน่อยนะครับแมลงเห็นไหมครับอันนี้นะฮะให้ดูเลยนะฮะ Portrait ชัดมากๆนะฮะ นี่คือเราดูจากทีวีเลยนะฮะผมซูมมาให้ได้เห็นกันนะฮะ เจ๋งมากๆครับ U7N เกตเรื่องของแสงนะฮะเปลวเพลิงเองก็ตามเห็นไหมครับ ความ movement ของมันเนี่ย คือไม่ได้มีแบบกระตุกตะกุกตะกักหรืออะไรอย่างนี้เลยแล้วยิ่งเกมนี้มันจะยิ่งทำให้เห็นชัดนะฮะเรื่องของ motion นะฮะเพราะว่าหงอคงเนี่ยมี movement ที่รวดเร็วฮะ การต่อสู้ต่างๆเห็นไหมฮะมันไม่ได้แบบเฮ้ย ดูขัดตาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่ ทำได้ดีนี่ตอนนี้เรามาตรงที่แสงนะฮะ รายละเอียดมอสต่างๆนะฮะอันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งซีนนะฮะที่ จะต้องมานั่งพักนะฮะเพื่อทำสมาธินั่นเองแล้วก็มันจะเข้า cutscene สวยๆครับเดี๋ยวให้ทุกคนได้ลองดูกัน การนั่งนะฮะ เราจะแพนคุณไปให้ดูนะฮะ ซีนต่างๆในจอที่ทำออกมานะฮะ จอ U7N ค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนที่มืดก็คือมืดนะฮะ สว่างสว่างชัดเจนนะฮะเห็นไหม เรียบร้อยไปต่อฮะเห็นไหมนี่หนึ่ง spark ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับภาพคร่าวๆนะฮะของ Black Myth Wukong นะฮะที่เล่นบนทีวี Mini LED นะฮะ U7N ของ Hisense ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะต้องบอกเลยนะฮะจากการที่ได้ลองเล่นแล้วนะฮะจอ100 นิ้วนี่ตอบโจทย์จริงๆสำหรับใครที่แบบเฮ้ยเคยมี 55 65 หรือ 85 ผมคิดว่าควรจะต้องขยับมาอยู่ที่ 100 นิ้วแล้วล่ะในทุกๆวันนี้สำหรับการที่เราจะต้องดูคอนเทนต์ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งแน่นอนว่า U7N ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การรับชมการเล่นเกมแบบครบครัน Perfect จริงๆฮะนะย้ำกันด้วยนะฮะสำหรับสเปคของ U7N นะฮะก็คือเป็นการอัปเดต technology ใหม่ภายในตัวเครื่องเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นชิปประมวลผล HiView Engine Pro นะฮะหรือว่าจะเป็นMini LED Pro นะฮะที่จะช่วยแสดงศักยภาพนะฮะเรื่องของแสงนะครับจัดเรียงอย่างละเอียดเลยนะฮะ Quantum Dot Color นะฮะ มี Subwoofer อยู่ในตัวนะฮะแรงขับจัดเต็มแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการเล่นเกมการเคลื่อนไหวนะฮะ motion ต่างๆเนี่ยนะฮะ Game Mode Pro นะฮะ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะโอ้โหเรียกได้ว่า จัดเต็มขนาดนี้นะฮะคอเกมคอภาพยนตร์นะฮะไม่ควรพลาดเลยนะฮะแล้วก็ใครที่เป็นแฟนๆของเกมนี้ด้วยแล้วนะฮะอยากจะลองมาสัมผัสจริงๆจากตอนนี้ดู cast กันมาเยอะแล้วนะฮะมาเล่นตัวจริงกันได้นะฮะที่ Inno Living EMSPHERE นะฮะ Hisense ของเรานะฮะที่ EMSPHERE ชั้น 2 นั่นเองนะครับเดินทางง่ายๆเลยนะครับ BTS ลงสถานีพร้อมพงษ์แล้วก็เดินตรงเข้ามาได้เลยนะฮะเอาล่ะครั้งหน้านะฮะเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆจาก Hisense มาฝากกันก็ติดตามกันให้ดีครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันไปนะฮะอย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ของเรานะฮะ Hisense Thailand แล้วก็โซเชียลต่างๆของ Hisense Thailand นะฮะมันจะเป็น Instagram Facebook TikTok นะฮะและก็อีกมากมายนะฮะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ www.hisense.co.th นั่นเองครับวันนี้ผมขอตัวไปเล่นต่อก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ